สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาอ่ารีวิวนะครับตัว ตัวงานมีดนะครับ เป็นมีด เหล็กแหนบตีร้อนนะครับ วันนี้ ชุดนี้ผมทำออกมาอยู่สองเล่มนะครับ จะเป็นตัว สันหนาแปดมิลนะครับ แล้วก็ใบจะยาวเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่า เป็นใบยาว สิบสี่นิ้วนะครับ เทียบผมเทียบกับขนาดตัวผมนะครับ ผมสูงร้อยเกือบร้อยแปดสิบนะครับ เป็นแหนบตีร้อนนะครับ ชุบ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สันหนาแปดมิลนะครับ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมถืออย่างนี้ดีกว่าจะได้เห็นใบชัดขึ้นนะครับ ใบยาว สิบสี่ นิ้วนะครับ สันหนาแปดมิล แล้วก็ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่ นะครับ ด้ามไม้ประดู่ยาว อ่า เจ็ดนิ้วนะครับ ตัวความหนานะครับของตัวสันนะครับ แปดมิล เน้นๆเลยนะครับ ตัวนี้หนามาก แล้วก็ ตัวผิวนะครับ ผิว ก็จะทิ้งผิวตีนะครับ ทิ้งผิวเขาเรียกว่าผิวรอยค้อนไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวครับของตัวเนื้อเหล็กที่ผ่านการตีนะครับ ผ่านการตีร้อน นะครับมา จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่ง ที่ผิวลักษณะที่เป็นโทนแบบนี้นะครับ สนิมจะไม่ขึ้น ส่วนใหญ่สนิมก็จะขึ้นกับแถบที่เราเปิดคมทิ้งไว้นะครับ ที่เป็นขาวๆ เป็นส่วนมากเลยนะครับ ที่จะที่จะขึ้น เพราะว่า ตัวนี้ผ่านเหมือนกับ เคลือบครับ เพราะมันเป็นผิวเนื้อเดิมๆนะครับ ที่ผ่านการ ตี ผ่านไฟเข้ามา มันจะเหมือนกับมีฟิล์มบางๆ ที่จะ กันระหว่างตัวเนื้อเหล็กนะครับ กับตัวอากาศที่ทำให้เกิดสนิมขึ้นนะครับ ผมทำอยู่สองเล่มด้วยกันนะครับ ด้วยกัน อ่ะ อีกเล่มหนึ่ง ใบยาว สิบสี่ นิ้วเหมือนกันนะครับ สัน แปด มิลนะครับ คม ทำคมบางไว้เลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสองเล่มเลย เล่มละ สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง Facebook มีเฟซเดียวนะครับ มีเฟซเดียว เป็น Facebook ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ วรายุทธกาศสนุก เดี๋ยวผมจะ ทิ้งนะครับ ทิ้งลิงก์ Facebook ไว้สำหรับท่านที่ดูผ่าน TikTok แล้วก็ผ่าน Channel YouTube นะครับ แล้วส่วนท่านไหนสนใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท ผมยังไม่ได้เก็บปลายทางนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องขนส่งนะครับ เก็บปลายทางแล้วขนส่งไม่ยอมเอาไปส่งกับอีกเคสกรณีหนึ่งคือส่งไปแล้วนะครับ ลูกค้าตีกลับนะครับ ผมก็เลยไม่กล้ารับเก็บปลายทางเท่าไหร่ นี่นะครับความ มันมันเหมาะมือนะครับ มันเหมาะมือถามว่าหนักไหมไม่ได้หนักนะครับ น้ำหนักไม่ถึงกิโลนะครับ ผมว่าประมาณอยู่ที่อาจจะอยู่ที่ประมาณหกขีด นะครับ ไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ หกขีดก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่า หกขีดนี่น่าจะเป็นน้ำหนักแพ็คพัสดุด้วยซ้ำไปนะครับ ตัวนี้เลยครับ ใบ สิบสี่ นิ้วกำลังสวยเลยครับ เทียบเทียบกับขนาดหุ่นไซส์ผมนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้อีกเล่มหนึ่ง นะครับ สวยงามนะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ ทั้งงานครัวพกเข้าป่าติดรถนะครับทำสวนนะครับ อยู่ในบ้านใช้ได้ยาวๆเลยครับ มีการรับประกันให้ด้วย สามร้อยห้าสิบ บาท ถามว่ารับประกันยังไงบ้าง ถาม ว่าอ่ะ เอาไปใช้งานบิ่น ผมรับประกันให้นะครับ ส่งมาซ่อมได้ฟรีเลย บิ่นแตกหักคมยุบ ส่ง ส่งมาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการซ่อมชุบ ให้ฟรีนะครับ ซ่อมงานให้ด้วยในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง อันนี้เป็นกันเองนะครับ เพราะว่าผม <laughs> ผมทำเองมันก็เลยง่ายนะครับ เวลาเราจะซ่อมหรือดูแลมีด ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ